สวัสดีครับผม ตอนเช้าครับผม กับข้าวบ้านบ้านอีกแล้วครับ เห็นข้าวคั่วก็บ่ต้องถามแล้วก็ว่าเฮ็ดหยัง สะระแหน่ต้นหอมผักชีครับผม มื้อนี้จะมาก้อยหน่อไม้ครับผม พี่น้องเคยกินบ่ครับ นี่ผมเคยกินแต่ตอนเป็นเด็กน้อยพุ่นแหล้วครับผมมีพ่อแม่เพิ่นไปหาหน่อไม้มาแล้วเพิ่นมาก้อย ไม่ลาบนะครับผม เพิ่นต้มๆก่อนเพิ่นจะใส่ไหครับ ไอ้ที่เหลือๆหางมัน เนี่ยครับไอ้อ่อนๆจังซี่ล่ะสมัยก่อน อีพ่ออีแม่เพิ่นจะเอาไปก้อยครับผม ไอ้พวก จังซี่เพิ่นก็จะเอาไปใส่ไหนะครับ โอเคครับผมรอน้ำเดือดแป๊บนึงเดี๋ยวผมต้มหน่อไม้อีกรอบนึงครับผม บ่รู้ว่ามันสะอาดบ่สะอาดนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ได้เวลาแล้วครับผม ซอยผักเรียบร้อยครับ หน่อไม้ย่างที่ว่าแล้วครับผม ต้มไม่เรียบร้อยครับ ขาเชื่อไหมต้มใส่เกลือครับ พี่น้องคนไหนบ่ทันได้เคยกินเน็ตเมืองเด้อครับนี่ สูตรบ้านๆและสูตร ที่พ่อแม่พาเฮ็ดกินมานะครับผม ใส่หลายแซ่บหลายครับ ขาอย่างเดียวครับขาน้ำปลาร้า เดี๋ยวผมจะไปซื้อน้ำปลาร้าอีกรอบนึงก่อนครับ เดี๋ยวแต่ผมจะปรุงให้พี่น้องเมืองก่อนครับ ตอนกินเดี๋ยวผมไปซื้อน้ำปลาร้าก่อน ก่อนผู้เฒ่าเพิ่นจะเอาใส่ให้นะครับเพิ่นจะมี ไอ้พวกหางๆมันนั่นสิ เพิ่นจะเอาเก็บไว้ อีพ่ออีแม่นะพ่อแม่เพิ่นเฮ็ดมาครับผม น้ำปลาร้าแล้วแต่ชอบแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อปลาร้าก่อน แต่ว่าผมเฮ็ดในเมืองก่อนนะ แต่ตอนนั้น พวกเจ้าใส่หน่อยใส่หลายก็ บนก้อยเนื้อเลยครับเนี่ย อันนี้ก้อยหน่อไม้ครับ เมนูเด็ดๆเลยครับ เอามันเข้าเนื้อดีๆพี่น้อง แล้วมันจะแซ่บ อันนี้สะระแหน่ครับผม ลองไปกินมึงนะครับ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนี่ยโอ้ จังซี่เลยครับ สวัสดีครับ มาพี่น้องได้เวลากินแล้วครับผม เมนูแซ่บๆเมนูบ้านๆครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์นะครับผม หัวใจดวงน้อยๆ โอเคมามาแซ่บพร้อมๆกัน กินข้าวเช้ากันไปครับ ลองเอ็ดเมืองเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเคยกินแล้วก็บอกมานะพี่น้อง มีอีกสูตรบ่ สำนีเหงื่อก็แตกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ใจเย็นได้ครับพี่น้อง วันเสาร์ครับวันเสาร์ บ่มีรถครับมื้อนี้ สุดยอดเลยครับเมนูเนี่ย ก้อยหน่อไม้ครับ ขนาดว่าได้กินมักโดดที่พี่น้อง หน้าหน่อไม้นี่ผมได้กินซุปีพี่น้องตอนผมเป็นเด็กน้อย เพราะว่าเพิ่นไปหาหน่อไม้มา เฮ็ดใส่ไหไว้ หน้าหน่อไม้ก็กินหน่อไม้ หน้าผักหวานก็กินผักหวาน หน้าเห็ดก็กินเห็ด อยู่บ้าน อยู่ง่ายกินง่าย มาพี่น้องแซ่บๆกัน ก้อยเห็ดครับเฮ้ยก้อยหน่อไม้ โอ้พริกเผ็ดดีพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ได้ลำมักโดดนี่ ว้า โอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ ครับเมนูมื้อนี้ ก้อยหน่อไม้ครับผมโอเคครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ